สวัสดีครับหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้สิพาพี่น้องลงไปเบิง ตรง ใส่ปลาไว้ครับตรงน้อยๆครับพี่น้องผมใส่ไว้เจียทั้งนั้นครับพี่น้อง เพราะว่าปลามันสิมันแล่นมันสิให้นี่มันสิมีน้ำอยู่มันสิบืนลงไปให้ใหญ่ครับพี่น้อง ลมวิววิวแล้วครับ ลมวิววิวก็สิ ไปเบิงปลาครับพี่น้องดักปลาลงไว้ผมดักไว้หลายมือเลยครับบ่ได้ไปเบิง ดักไว้มันเห็นมันล่มๆครับพี่น้องคันล่มๆปลามันมักลงต่อครับพี่น้อง ล่มๆคือสีหนาวๆอ่ะไปน้องไปเบิ่งกันครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับอันนี้ก็เป็นหนองสระ <laughs> บรรยากาศหน้าไกลๆบ้านแหละครับพี่น้องเออหน้าบ้านครับพี่น้อง ไปครับลงไปเบิ่งกัน ดักไว้หลายมือเลยครับจะสิเป็นยังไง <laughs> ไปครับพี่น้อง <coughs> นี่ครับ อันย่ามช่วง ย่ามช่วงปลาบืนนะครับ นี่ครับผมเห็ดธรรมชาติหมุนเวียนในแปลงหน้าครับพี่น้อง อันนี้เคยตกกาไว้ครับพี่น้องก็นี่ครับ กสิบงามปานใดให้นี่ ให้ทั้งลุมนี่เฮาดำครับพี่น้องกันเป็นสองให้ กันไว้ นี่ครับ ให้นี่ที่เฮาดำ หมองน้ำบ่ท่วมบ่อันนี้หญ้าก็สิหลายเนี่ยครับพี่น้อง นี่ครับคว้าง คว้างนี่ก็มีปลาด้วยครับปลาคอหน่อยมันเถื่อเลียนลัดๆๆอยู่ คอหน่อย คอหน่อยหลายครับพี่น้องปีนี้ปลาบ่ทันใหญ่ ตัวใหญ่ก็มีอยู่ครับส่วนใหญ่มันก็สิไปดูน้ำเลิกแล้ว ปลามัน ไข่แล้วมันก็ลงน้ำลำเลิกครับตัวใหญ่ สิบ่คือปลาหน่อยก็สิอยู่คู่มอง นะครับพี่น้องให้เห็น เบิ่งลมวิววิวครับพี่น้องลมวิววิวตอนนี้ วิววิวลมวิววิว พี่น้องยัง ชม ธรรมชาติตรงหน้าน้ำกัน ครับพี่น้องเขาใส่แบบนั้น เป็นแพร่แยงเขียวๆนะครับพี่น้อง เบิ่งกันครับ พายางมาเลยครับพี่น้อง โอ้ พี่น้อง พูดนะ เอาละครับ อืม มีหดงูครับพี่น้องบ้านนี้ เออ เอาเอา เอาออกจังไดล่ะพี่น้องเอ้ย ปลากระต่าย เอาเอางูออกก่อนครับ พี่น้องเอาออกจังไดล่ะงู เทใส่น้ำกันเลยครับพี่น้อง มีกบนำด้วยพี่น้องอยู่ทั้งทั้งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นกบเต็ดอยู่ เอาละครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับผม เอ้ย มีหดงูครับมีหดงู เอางูออกไปก่อนครับพี่น้อง เอาให้มันออกไปก่อน ไปแล้วครับออกไปแล้วออกไปแล้ว โอ้ย มันเขามากินปลากันเบิดเลยครับพี่น้องคุณ มีกบนะพี่น้องผมเอากบก่อนเอาจังไดวะ กบอยู่นี่นี่พี่น้อง เดี๋ยว กบขอหักขาเลยครับพี่น้อง ให้ไปปนอยู่ดอก ฉันจิตเต้นออก นี่ครับผมกบ เอ้ย งูเขามากินกวนพี่น้อง เอา ไปเบิ่งปลากันครับ นี่ครับพี่น้อง อืม ปลา เด็กปนอยู่ครับพี่น้อง ต้นนี้ต้นนี้ตายเน่า นี่ปลาสีเอาไปเห็ดเขาเอิ้นเหยื่อ เหยื่อกบอะครับพี่น้องแต่ว่านี่ผมว่างูกิน เหยื่อกบ ซับ ปลาเน่ากินดีเอาพี่น้อง นี่ปนอยู่ดอกครับพี่น้องผมสิดักไว้ไหม หลายมือบ่ได้มาเบิ่ง <laughs> ดีนะกบตัวนี้ยังยังพี่น้อง <laughs> งูกิน เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งวิธีการดักน้ำครับพี่น้องดักขึ้น ออกเบิดแล้วบ่ ปลาซิวกับบ่บ่มีครับปีนี้ปลาซิวก็หายากปลาซิวยังบ่ลงอยู่ครับพี่น้อง ยังบ่มีปลาน้ำมันหน่อยแล้วครับให้นี่ปลามันส่วนใหญ่สิบืนลงมาน้ำหลายแล้ว ผมก็ดักไว้ ครับ แช่น้ำจังหน่อย ให้มัน อยู่ในน้ำ จังบ่ตาย <laughs> ผมดักไว้สองมืออยู่เด้อครับพี่น้องนี่ นี่แหละครับพี่น้องการหาอยู่หากินแบบบ้านๆครับ ดักไว้พอได้กิน ปลามัน สิบืนลงนี่แหละครับพี่น้อง กับเฮ็ดทางลงกัน นี่ครับเฮ็ดมอง ปลามันลง ปิดไว้ นี่สิบืนลงนี่แหละครับพี่น้องบืนลงไม่สิ ผมเรียบร้อย นี่ครับผม ลักไปนี่ ปลาบะไหลนะครับปลาหน่อยๆลงมานี่แหละครับปลาคอหน่อย มันสิบืนลงมาหาน้ำไหลนี่ครับพี่น้องหาให้นี่ อ่าพี่น้องไปเบิ่งผลงานกันสรุปกันครับพี่น้องโดดเดาๆอยู่ในปลา นี่ครับเด็กป่นอยู่พี่น้องนี่ครับ ดักไว้กับพ่อได้กินครับผมพี่น้องนี่ อันนี้ป่นได้ อาสิบ่ใหญ่ครับพี่น้องแต่ว่าปลาบ่อึดดอกครับพี่น้องปลาหน้าผมนี่ ปลาควารุ่นนี่หลายแห้งรอเบิ่งกันช่วงน้ำแห้งสิหลายปานใดครับพี่น้อง <laughs> สิใหญ่ซ้ำใด ครับพี่น้องผมสิเอาตะกบ กบไว้ได้ครับพี่น้องเอาไปป่นปลานี่ผมสิปล่อยลงสระ ให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน พวกกระเทือนครับหน่อยโพดอันนี้เอาตัวนี้ตายเอาไป ที่เหลือลงคือเก่าครับ ลงน้ำ เหลือไปป่นสองตัวนี่แหละครับพี่น้อง สองตัวนี่ครับเนี่ยครับพอได้ป่นเนี่ยผู้เฒ่า <laughs> ซุ่มนั้นให้มันใหญ่สักก่อนครับ ครับผมมื้อนี้หากินแบบบ้านๆกะพาไปเลาะเบิง ตรงอุตสาห์เอาแยง ไปนำว่ามันสิได้ปลา ปลาไหล ปลาซิวผมมีเลยครับพี่น้องโอ้ยปลาซิวแบบ มันปลาซิวสีลงหลายผมมีปลาซิว ก็ได้กบนะครับผม กะปลาคอซุ่มมันตัวหน่อย มันพอกระเทือนครับพี่น้อง สีอูกะหน่อยโพดสีป่นกะ เพราะได้กบมาแล้วครับปนกบดีกว่าครับกับปลาตัวที่มันตายงูเขาไปกินก้อนขึ้นไหนบุญครับพี่น้องได้งูมาตัวหนึ่ง ตินบัวบัวผมว่ามันหลายตัวพี่น้องแต่แท้งู กะนี่ครับผมธรรมชาติหมุนเวียนในแปลงนาครับพี่น้องพอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องกันเอาไปหากินไกลๆบ่ได้หรือว่ามื้อใดบ่ได้ไปกะ นี่ครับผมดักปลาดักหยังเลาะนาก็พอได้กินครับผมเป็นแบบวิถีแบบบ้านๆครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปสิมีหยังให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันกะทารุณทาเบิ่งครับผมอย่าลืมครับกดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิป วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ